สุภาษิตบทที่ 16 ข้อที่ 29 คนโหดร้ายล่อชวนเพื่อนบ้านของเขา และนำเขาไปในทางที่ไม่ดี ข้อนี้บอกว่าคนที่ชวนคนอื่นไปทำสิ่งที่ไม่ดีไปในทางบาปเป็นพวกคนโหดร้าย ควรเลิกคบหากมีเพื่อนคนไหนชอบชวนเราไปทำสิ่งที่ไม่ดี ชอบชวนเราไปทำบาปอยู่ห่างๆให้กับคนเหล่านี้ อย่าไปเกี่ยวข้องกับพวกเขา เพราะพระคัมภีร์เรียกเขาว่าพวกนี้เป็นคนโหดร้าย ให้ระวังคนเช่นนี้ แต่ว่าคนเช่นนี้เนี่ยมักจะมีบุคลิกที่น่าดึงดูด ที่มีอะไรบางอย่างที่น่าดึงดูด เพราะว่าสามารถชวนคนได้แสดงว่ามีความสามารถบางอย่างที่ชวนคนให้ไปติดกับไปทำตามสิ่งชั่วร้ายตามอุบายของเขา เยโฮชาฟัตเป็นกษัตริย์ที่รักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้า แต่ปรากฏว่าดันไปผูกสัมพันธ์กับอาหับใน2พงศาวดารบทที่ 18 ก็เลยเจอปัญหาไปสู้รบก็เลยพ่ายแพ้ อีกครั้งหนึ่งดันไปร่วมมือกับอาหัสยาที่ชั่วร้าย ก็เลยคนชั่วเลยชวนกันทำสิ่งที่ไม่ดี คนดีก็เลยถูกชวนไปทำสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็เลยพ่ายแพ้ต่อศัตรูอย่างน่าเศร้า ดังนั้นคนเหล่านั้นที่เป็นคนโหดร้ายที่ล่อชวนให้เราไปทำบาปหรือดึงออกไปจากทางของพระเจ้าเนี่ยอย่าไปคบเลิกคบเลยเลิกคบแล้วก็มาเลือกคบกับคนที่นำเราไปสู่ในทางที่ถูกต้องคนโหดร้ายล่อลวงเพื่อนบ้านตนนำสู่ผลร้ายทุกข์สุขจางหาย ชักชวนไปทางที่ผิดมากมาย มีแต่ร้ายทางมืดมิดจิตตรอมตรมคบต่อไปคนพวกนี้ชีวิตมีแต่มืดมน จิตใจโศกเศร้าตรอมตรม มีแต่สิ่งร้ายมายังชีวิตดังนั้นอย่าคบเลยครับคนที่ชักชวนเราไปในทางที่ชั่วร้าย